หลังจากช่วงต้นฤดูกาลเนาะ อาร์เนอร์สล็อตเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของลิเวอร์พูลก็มีการวิเคราะห์กันว่าเขากำลังจะเจอ 10 นัดอันตราย สรุปสุดท้ายไม่มีอยู่จริงผ่านได้ทุกนัด แต่เนี่ยบอสเจ๋งรูเบนอาโมริมกำลังจะเจอ 10 นัดอันตรายของจริงแล้ว และเริ่มคืนพรุ่งนี้เป็นต้นไปเลย บุกไปเยือนอาร์เซนอลในเกมพรีเมียร์ลีกเพราะฉะนั้นไปดูกันซะหน่อยแถลงข่าวก่อนเกมบอสเจ๋งของพวกเราพูดถึงอะไรบ้าง บอสเจ๋งรูเบนอาโมริมพูดในการแถลงข่าวก่อนเกมพรีเมียร์ลีกที่จะเจอกับอาร์เซนอลในคืนวันพรุ่งนี้ว่าลูกทีมของเขาต้องใช้ความกล้าหาญไม่หวาดกลัวในการลงสนามเจอกับทีมปืนใหญ่ และต้องรู้ว่าช่วงเวลาไหนควรจะเล่นยังไง โดยอาโมริมให้สัมภาษณ์กับสื่อว่าสิ่งสำคัญคือเราต้องเล่นอย่างกล้าหาญที่ผมพูดว่ากล้าหาญมันไม่ได้หมายความว่าเราจะต้อง pressing สูงตลอดเวลาอะไรแบบนั้นนะ มันไม่เหมือนกัน เราต้องเข้าใจเกม เข้าใจช่วงเวลาของเกม และเราต้องกล้าที่จะครองบอล นั่นคือประเด็นสำคัญ เราต้องการครองบอลและ control เกมให้ได้ในบางช่วงเวลาของเกม เพราะเรารู้ว่าเกมนี้มันเป็นเรื่องยากที่จะควบคุมเกมให้ได้ทั้งหมดและถ้าผมจะพูดอะไรกับนักเตะก็คงพูดได้แค่ว่าเราต้องกล้าเล่นและลงไปทำผลงานให้ดีที่สุด อาร์เซนอลคือทีมที่ดีที่สุดเท่าที่เราเคยเผชิญหน้ามา แต่ทุกๆเกมมันก็คือบททดสอบ เกมล่าสุดกับเอเวอร์ตันเป็นเกมที่ยากจริงๆ แม้ว่าเราจะเอาชนะไปได้ 4-0 ก็ตาม ตอนนี้ทุกทีมคือบททดสอบไม่มีเวลาฝึกซ้อมมากนักเราต้องพยายามจัดการเวลาลงสนามให้เพียงพอสำหรับนักเตะหลายคนที่ยังไม่เคยลงสนามแม้แต่นาทีเดียวเลย คุณต้องรู้ว่านักเตะบางคนลงสนามได้แค่ 60 หรือ 70 นาทีเท่านั้น ดังนั้นมันจึงยากจริงๆในช่วงเวลานี้ เพราะว่าทุกอย่างคือบททดสอบ ส่วนเด็กผีหลายๆคนที่ถามหาเลนี่โยโรว่าเมื่อไหร่จะกลับมาลงสนามได้สักที ทางอโมริมก็มีอัปเดตในการแถลงข่าวถึงความคืบหน้าการกลับมาของโยโรเอาไว้ว่า เรายังมีการซ้อมกันอีกหนึ่ง session บางทีโยโรอาจจะอยู่ในรายชื่อไปลอนดอนด้วย ความฟิตของเขาดีขึ้นมากแล้ว ผมคิดว่าเขาน่าจะอยู่ในทีมนะ ผมมองว่าโยโรเป็นนักเตะพรสวรรค์ที่พิเศษ เราต้องระมัดระวังในช่วง moment แรกนี้ เราไม่ได้มีการฝึกซ้อมด้วยกันมากเท่าไหร่นัก เขากำลังซ้อมกับนักเตะกลุ่มเล็กๆในตอนนี้ เขาเร็วมากและเป็นกองหลังสมัยใหม่ นั่นเป็นเรื่องดีเมื่อคุณต้องการ pressing สูง โดยเฉพาะในพรีเมียร์ลีกเมื่อต้องเจอสถานการณ์แบบ1ต่อ1กับกองหน้า ผมคิดว่าเขาสามารถรับมือตรงนี้ได้ เขาเล่นกับบอลได้เก่งมาก ผมตื่นเต้นจริงๆ แต่เราต้องบริหารเรื่องความฟิตตั้งแต่ในช่วงเริ่มต้น และนี่ก็เป็นบทสัมภาษณ์ในการแถลงข่าวก่อนเกมพรีเมียร์ลีกคืนพรุ่งนี้นะ ตี 35 นาทีแมนยูต้องออกไปเยือนทีมลุ้นแชมป์อย่างอาร์เซนอล บอกเลยว่างานหยาบงานหนัก งานยากเลยทีเดียวอาร์เซนอลต้องการ 3 แต้มเพื่อไล่จี้ลิเวอร์พูลส่วนแมนยูเองก็ต้องการโมเมนตัมที่ดีต่อเนื่องไปเรื่อยๆ ในช่วงเริ่มต้นของการเป็นเฮดโค้ชใหม่ของรูเบน อโมริมเนาะเพราะฉะนั้นถ้าจบเสมอได้ก็ดี <laughs> ส่วนเรนี่โยโรพรุ่งนี้ก็ลุ้นกันนะเด็กผีว่าสรุปสุดท้ายจะมีชื่อเดินทางไปกับทีมในเกมบิ๊กแมตช์ของพรีเมียร์ลีกหรือเปล่า คิดเห็นยังไงกับเรื่องในวันนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันใต้คลิปได้เลยนะครับ ดูจบแล้วอย่าลืมฝากทุกคนกดติดตามพี่อ้นแฟนผีไร้ขนด้วยนะ